โลกเราในทุกวันนี้นะครับ มันก็ได้มีเทคโนโลยีอะไรต่างๆ ที่ได้ก้าวไกลไปมากขึ้นทำให้เรื่องราวในการจับคนร้ายอะไรเนี่ย มันทำได้ง่ายมากนะครับผม และหนึ่งในเทคโนโลยีอันนั้นเนี่ย มันก็ไม่จำเป็นจะต้องไปอะไรที่ซับซ้อนแบบเครื่องตรวจ ดี เอ็น เอ หรือว่าเครื่องจับเท็จด้วยนะ หากแต่ว่ามันเป็นเทคโนโลยีที่เพื่อนๆทุกคนเนี่ยสามารถเข้าถึงได้ ซึ่งนั่นก็คือ Google Map ยังไงล่ะครับผม ที่รายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้เนี่ยเราก็จะมากันอีกแล้วครับกับ สี่ คดี สี่ รส ที่ถ้าหากไม่มี Google Map เนี่ยคดีเหล่านี้อาจจะไม่ถูกเปิดเผยได้นะครับผมที่เอาเป็นว่ามันจะมีคดีอะไรกันบ้างเนี่ยเราก็มาฟังกันเลยดีกว่าตั้งแต่คดีอันดับที่สี่ครับคดีฆาตกรมือขวานซึ่งคดีนี้นะครับมันก็ได้เกิดขึ้นยังเมืองเอดินบะระของประเทศอังกฤษนะครับผมที่ในตอนนั้นเนี่ยมันก็มีฆาตกรมือขวานนะครับได้เอาขวานเนี่ยวิ่งไล่คนหลังจากนั้นก็ไปจกคนที่เป็นเหยื่อของเขานะครับให้ได้แน่นิ่งอยู่กับพื้นเลยแล้วประเด็นก็คือเหตุการณ์ทั้งหมดที่มันได้เกิดขึ้นเนี่ยมันก็ได้ถูกถ่ายโดยกล้องถ่ายรูปสามร้อยหกสิบองศาของ Google ด้วยนะครับผมแต่ดูเหมือนว่าชายที่เป็นคนร้ายนั้นเนี่ยเขาจะไม่ได้รู้สึกรู้กลัวอะไรเลยนะครับเมื่อได้โดนกล้องถ่ายหนำซ้ำเขายังมีการหันกลับมามองกล้องแบบช้าๆราวกับตัวร้ายในหนังสยองขวัญอะไรเลยก็ไม่ปานนะครับผมซึ่งนั่นแหละเมื่อในเวลาต่อมาที่ภาพถ่ายเหล่านี้ได้ถูกนำไปลงยัง Google Map นะครับผมเรื่องราวเนี่ยมันก็เลยได้ไปถึงตำรวจของอังกฤษเลยครับผมที่พี่ตำรวจเนี่ยก็ได้ขนลุกขึ้นมาด้วยเนื่องจากว่าทั้งฆาตกรแล้วก็เหยื่อในรูปภาพนี้นะครับมันดันเป็นพนักงานในอู่รถที่พี่โปลิสคนนี้เนี่ยแกเคยไปใช้บริการอยู่ประจำครับผมคือโปลิสเนี่ยแกไม่เคยคิดไม่เคยฝันมาก่อนเลยว่าสองคนนี้นะครับเขาจะมีเรื่องอะไรบาดหมางกันมาก่อนหรือว่าจะมีจิตใจกันได้โหดเหี้ยมซะขนาดนี้นะครับนั่นแหละครับพี่ตำรวจในตอนนั้นเนี่ยก็เลยจำเป็นจะต้องรีบเดินทางไปยังอู่ซ่อมรถดังกล่าวเลยเพื่อไปถามว่าไอ้คนร้ายน่ะมันอยู่ไหนนะครับผมซึ่งในตอนแรกที่ไปถึงเนี่ยตำรวจก็หาตัวฆาตกรไม่เจอหรอกนะครับตำรวจก็เลยได้ถามคนแถวๆนั้นว่าไอ้ฆาตกรคนนั้นเนี่ยมันอยู่ไหนนะครับผม ซึ่งปรากฏว่าพอตำรวจได้มองหน้าคนที่เขาถามไปเนี่ยอ้าว มันกลับเป็นไอ้คนที่เป็นเหยื่อโดนขวานเฉาะใน Google Map อันนั้นนี่แล้วทำไมตอนนี้มันถึงมายืนมีลมหายใจอยู่ตรงนี้ได้ล่ะครับผมก็คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับคือเหมือนกับว่าไอ้เรื่องที่มันได้เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นแค่การเล่นเกรียนๆกันของสองพนักงานในอู่รถดังกล่าวนะครับผมที่เขาเมื่อเห็นไอ้รถ Google Map มันขับผ่านมาใช่ไหมเฮียแกก็คงเกิดอารมณ์แบบอยากจะถูกถ่ายรูปติดลงไปด้วยเนี่ยแหละเฮียแกก็เลยไม่มีอะไรครับก็คว้าอาวุธมาแล้วก็ทำให้มันเหมือนกับคดีการฆาตกรรมอะไรแบบนั้นเลยโดยไม่คิดด้วยนะครับว่าไอ้รูปภาพของเขาเนี่ยมันจะได้ถูกเอาไปวางใน Google Map จริงๆครับผมคือเอาจริงๆตอนที่ตำรวจได้มาถึงกับอู่ซ่อมรถของพวกเขาแล้วมาถามหาพวกเขาเนี่ยนะพวกเขานะครับก็ลืมเหตุการณ์ดังกล่าวไปแล้วนะเพราะเหมือนกับไอ้รูป Street View เวลามีรถของ Google มาขับผ่านถ่ายไปเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาอยู่สักระยะหนึ่งก่อนที่ Google จะเอามาลงในเว็บนะครับผม แต่ทว่าทีนี้เราไม่มากับเรื่องล้อเล่นละ เราจะมากันกับเรื่องราวของคดีฆาตกรรมจริงๆกันเลยดีกว่านะครับผม โดยคดีนี้เนี่ยมันก็เป็นคดีหนึ่งที่ได้เกิดขึ้นมานานแล้วแหละ ก็คือตั้งแต่ปี สองพันสิบ นู่นเลยนะครับผม ยังที่เซาท์แคโรไลนาของสหรัฐนะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันก็มีกลุ่มเพื่อนชายสามคนนะครับ ที่เขาก็ได้นั่งคุยกันอยู่ในบ้านเนี่ยแหละ แล้วอยู่ๆก็ไม่รู้เหมือนกับว่ามันจะมีใครอะไรคนหนึ่งพูดแรงเกินไปหรือไม่ถูกคอนะครับ ไอ้หนึ่งในชายวงเหล้าคนดังกล่าวเนี่ยก็ลุกขึ้นมาหัวร้อน หลังจากนั้นก็หยิบบ้องตะกั่วขึ้นมานะครับ เคาะลงไปที่ปุ่มชัตดาวน์ของเพื่อนทั้งสองในวงเหล้านะให้มันแบบ ติดต่อกันเลยนะครับผม ซึ่งมันก็แน่นอนสิครับว่าไอ้เขาผู้ที่ได้ถือบ้องตะกั่วนี้เนี่ยก็จะกลายเป็นคนร้ายไปแล้วในทันตานะครับ เฮียแกเนี่ยก็เลยได้เริ่มทำลายหลักฐานทั้งหมดแล้วก็ปลอมตัวหนีอย่างเนียนเลยครับผม คือมีการเอาไอ้บ้องตะกั่วที่เขาได้ใช้ก่อคดีในครั้งนั้นเนี่ยไปเผาทิ้งนะครับ หลังจากนั้นก็โกนหัวไว้หนวดเปลี่ยนสไตล์การแต่งตัวอะไรของตนเองหมดเลย แล้วก็ได้ขับรถออกไปจากเมืองจากรัฐที่เกิดเหตุเลย คือเหมือนกับว่าเฮียแกนะครับจะขับรถไปยังรัฐข้างๆเลยแหละ เพราะว่าอเมริกาเนี่ยมันก็เป็นประเทศที่ใหญ่มากใช่ไหมครับผม ที่ตลอดทางระหว่างที่เฮียแกหนีไปเนี่ยเฮียแกก็มีการทำลายหลักฐานหรือว่าร่องรอยอะไรต่างๆที่มันจะทำให้ตำรวจเนี่ยสาวมาถึงตัวเขาด้วยนะครับผม อย่างเช่นเฮียแกก็มีการเปลี่ยนคันรถเหมือนกับ จี ที เอ เลย คือขับไปอีกเมืองนึงก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนไปมาเรื่อยๆ นอกจากนั้นนะครับ เฮียแกก็ยังมีการเอาป้ายทะเบียนรถพร้อมกับรถเนี่ยไปเผาทิ้งกันเลยเพื่อเป็นการป้องกันว่าเดี๋ยวจะมีคนจำเบอร์ทะเบียนรถหรือว่าจำรถอะไรได้แบบนี้แล้วก็ปากสว่างไปฟ้องตำรวจอะไรแบบนั้นนะครับผม ซึ่ง มันก็ดันมีอะไรแบบนั้นจริงๆนะ ก็คือในเวลาต่อมาเนี่ยก็เหมือนกับจะมีผู้ไม่หวังดีบางคนนะครับ มาแจ้งเบาะแสกับตำรวจถึงรถตู้ยี่ห้อเคียสีเขียวๆคันหนึ่งที่คาดว่าคนร้ายนี่นะน่าจะขับไปนะครับ หากแต่ว่าในตอนนั้นเนี่ยตำรวจก็ยังหาไม่เจอนะครับ เพราะอย่างที่บอกไอ้คนร้ายนะมันก็ได้เผารถดังกล่าวทิ้งไปแล้วนะครับผมหลักฐานอะไรเนี่ยมันก็ไม่น่าจะมีหลงเหลืออยู่ หากแต่ว่าสิ่งที่เฮียคนร้ายแกคาดไม่ถึงเลยก็คือ ถึงแม้ว่าเฮียแกจะทำลายรถตัวเป็นๆไปได้นะครับ แต่เฮียแกเนี่ยก็ไม่สามารถไปทำลายตัวรถที่มันอยู่ในภาพ Street View ของ Google Map ได้นะครับผม เพราะเหมือนกับว่าในตอนนั้นเองตำรวจก็จะพยายามหาสืบที่อยู่ของตาคนร้ายนี่ใช่ไหม แล้วก็ลองเอาไอ้ Google Map นี่แหละ วิ่งไปดูยังละแวกบ้านที่คาดว่าคนร้ายนะครับ น่าจะอาศัยอยู่ แล้วทายสิครับตำรวจเขาได้ไปเจออะไรมาใน Google Map ครับ ตำรวจเนี่ยก็ได้ไปเจอกับบ้านหลังหนึ่ง ที่ก็มีรถตู้ยี่ห้อเกียร์สีเขียวๆคันใหญ่นะจอดเคืองอยู่หน้าบ้านเลยนะครับผม และด้วยความที่ภาพจาก Google Map อย่างที่บอกใช่ไหมมันจะเป็นภาพที่ถูกถ่ายมาในอดีตแล้วค่อยเอามาแปะใน Google Street View นะครับผมดังนั้นแหละตำรวจก็เลยตีความว่าไอ้รถเคียร์คันสีเขียวดังกล่าวเนี่ยน่าจะเป็นของรถไอ้คนร้ายนั่นชัวร์ตำรวจก็เลยได้มุ่งหน้าไปยังบ้านหลังดังกล่าวเลยแล้วประเด็นก็คือดันไปจับไอ้คนร้ายมาด้วยสิ คือโชคดีของตำรวจนะครับที่เหมือนกับว่าไอ้คนร้ายเนี่ยมันก็จะหนีไปอยู่นานมากเลยคือมันหนีจนเหลิงเลยคิดว่าตำรวจเนี่ยคงจะจับเขาไม่ได้แล้วนะครับผมในเวลาต่อมาคนร้ายเนี่ยก็เลยได้เกิดอาการคิดถึงบ้านแล้วก็กลับมาใช้ชีวิตอยู่ยังบ้านดังกล่าวแบบปกตินั่นแหละครับเฮียแกเนี่ยก็เลยโดนบุกจับเลยนะครับผมหาแต่ว่าบางทีไอ้คดีที่มันได้เกิดขึ้นใน Google Map เนี่ยนะมันก็ไม่ใช่ว่าจะเกิดขึ้นแล้วแบบปุบปับจับได้เลยนะครับหากแต่ว่ามันต้องรออยู่เป็นหลายปีนานๆเลยจนกว่าจะมีใครบางคนมาพบนะครับดังเช่นคดีต่อมาครับ คดีฉันจำได้ว่าเขาอ้วนดำโดยย้อนกลับไปในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับมันก็ได้มีแม่หญิงคนหนึ่งน่ะได้เดินกลับไปที่ห้องของเธอยังเมืองเล็กๆแห่งหนึ่งในสหรัฐนะครับที่เมื่อกลับไปเสร็จเนี่ยเธอก็ได้พบกับสภาพบ้านในแบบที่ไม่มีใครคงจะอยากเจอนะครับผมก็คือของของอะไรในบ้านเนี่ย ถูกรื้อหมดเลยแต่ถ้าว่าสิ่งที่หนักไปกว่านั้นก็คือไอ้คนร้ายที่มันได้เข้ามาปล้นหรือเข้ามารื้อบ้านเธอเนี่ยนะครับมันยังอยู่ในตัวบ้านเลยครับผมเป็นโจรตัวอ้วนดำถึงสองคนนะครับที่ประเด็นก็คือไอ้โจรเมื่อมันได้เห็นว่าเจ้าของบ้านกลับมาใช่ไหมแทนที่มันจะตกใจรีบวิ่งหนีอะไรไปไม่ครับมันกลับบุกเข้ามาบวกอย่างแม่หญิงคนนั้นน่ะเสร็จแล้วก็เอาตัวเธอนะครับจับไปมัดปิดปากมัดแขนมัดขาแล้วก็ปล้นตัวเธอทั้งหมดเลยครับคือแบบนิสัยแมวน้ำมากอ่ะแล้วก็เหมือนกับว่าจะมีอยู่ช่วงหนึ่งก่อนที่โจรจะออกไปจากบ้านนะครับโจรเนี่ยก็ได้มีการตกลงกันในระหว่างโจรด้วยว่าจะกดปุ่มชัตดาวน์เธอดีไหมนะครับแต่อันนี้ก็ไม่รู้ว่ายังไงนะครับผลสรุปก็คือแม่นางคนนั้นเนี่ยเธอโชคดีไปโจรมันไม่กดปุ่มชัตดาวน์เธอครับแล้วมันก็หนีออกจากบ้านไปโดยที่คิดว่าจะไม่มีพยานหน้าไหนเนี่ยมาได้เห็นโจรเลยนะครับหาแต่ว่าผิดคาดครับผมเพราะในระหว่างที่โจรได้หนีออกไปนอกบ้านเนี่ยมันก็ดันมีพยานที่มาเห็นเหล่าโจรนี่กำลังหนีอยู่พอดีเลยนะครับผมซึ่งเพื่อนๆทายออกไหมว่าไอ้พยานนั้นที่มันมาเห็นโจรเนี่ยเขามีชื่อว่าอะไรครับ เขาก็มีชื่อว่ากล้องถ่ายรูปของรถ Google Map นั่นเองนะครับผมที่ประเด็นก็คือไอ้พยานคนนี้เนี่ยเวลามันเห็นใครปุ๊บแล้วนะครับมันก็จะไม่ได้หลงหลงลืมลืมเหมือนกับพยานบุคคลด้วยนะแต่มันจะสามารถจำสิ่งที่มันเห็นได้ตลอดกาลเลยไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานขนาดไหนแล้วก็ตามนะครับผมเพราะเอาจริงๆแล้วหลังจากที่คดีนี้ได้เกิดผ่านไปสักประมาณสามปีนะครับแม่หญิงคนนั้นเนี่ยก็เริ่มปล่อยวางกับไอ้เรื่องดังกล่าวละคิดซะว่าคงจะไม่มีทางได้เห็นหน้าเห็นตัวโจรอะไรที่มาปล้นเธอในวันนั้นอีกนะครับจนกระทั่ง มันดันมีมนุษย์ป้าในละแวกบ้านนะครับผมที่วันนั้นอยู่ๆไม่รู้มนุษย์ป้าแกคิดอะไรนะแกก็อยากจะใช้ Google Map เนี่ยแหละเดินเล่นในแถวละแวกบ้านมนุษย์ป้านะครับแล้วเธอเนี่ยก็ดันไปเห็นกับชายสองคนในละแวกบ้านที่แบบเธอไม่เคยพบไม่เคยเห็นมาก่อนเลยคืออันนี้ก็ต้องชื่นชมระบบสมองของมนุษย์ป้าเหมือนกันนะว่าพวกเธอเนี่ยจำได้แม่นมากครับว่าในละแวกบ้านของพวกเธอเนี่ยจะไม่มีชายอะไรที่หน้าตาแบบนี้เธอก็เลยได้นำเอาเรื่องนี้นี่แหละไปบอกกับแม่หญิงดังกล่าวนะครับผมและแม่หญิงดังกล่าวก็จำได้ทันทีเลยว่าไอ้ชายผิวดำสองคนที่ได้อยู่ใน Street View นั้นเนี่ยมันคือโจรที่มันปล้นบ้านเธอในวันนั้นครับผมและมันก็อยู่ในตอนที่โจรเนี่ยกำลังจะเดินออกมาจากบ้านเธอพอดีเลย ที่ถึงแม้ว่าใน Google Map มันจะมี policy ในการเบลอหน้าผู้คนที่เขาได้ถ่ายรูปมาอยู่นะครับแต่ก็เหมือนกับว่าแม่หญิงคนนั้นเนี่ยเธอจะจำได้อย่างดีเลยครับว่าเสื้อหรือว่าผิวพรรณร่างกายไอ้ผู้ชายคนนั้นที่ได้มาปล้นเธอเนี่ยมันลักษณะเป็นยังไงนะครับเธอก็เลยได้นำเรื่องนี้แหละไปฟ้องกับโปลิสเลยครับ หากแต่ว่าไอ้ข่าวของเรื่องนี้นะครับแอดก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นยังไงต่อนะเพราะว่าในข่าวมันก็ไม่ได้เขียนบอกว่าหลังจากนั้นตำรวจได้ไปดำเนินการจับคนร้ายอะไรยังไงมาแต่ว่าเรื่องต่อมานี่สิครับมันเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากเลยเพราะใครจะไปเชื่อล่ะครับว่า Google Map เนี่ยจะได้ไปช่วยโปลิสอิตาลีให้ได้ไขคดีปริศนาที่ตำรวจเขาทำไม่ได้มากว่าสองทศวรรษได้ลงนะครับผมก็คือ Google Map เนี่ยมันไปจับมาเฟียของอิตาลีได้ครับซึ่งไอ้มาเฟียคนดังกล่าวที่ว่าเนี่ยก็มีนามว่า โจคินาโนจิมินีนะครับซึ่งก็เป็นหนึ่งในมาเฟียที่ได้เคยก่อคดีการฆาตกรรมเอาไว้ได้อย่างโหดเหี้ยมแล้วก็เลือดเย็นมากเลยนะครับผมเนื่องจากว่าเฮียแกเนี่ยเป็นหนึ่งในคนของแก๊งสติด้าหรือว่าแก๊งดวงดาวของซิซิลีอิตาลีนะครับที่ไอ้แก๊งนี้เนี่ยก็มักจะมีประวัติการบุกตบอะไรกับแก๊งอื่นๆชื่อดังอย่างเยอะแยะเลยเช่นไอ้คอซานอสตราเนี่ยแก๊งนี้ก็เคยไปบุกตบมาแล้วนะที่ในระหว่างนั้นเนี่ยมันก็มีคนตายกว่าหลายร้อยคนเลยละครับผมและนั่นแหละครับ อาเฮียโจคินาโนคนดังกล่าวเนี่ยก็ได้เป็นหนึ่งในคนร้ายในคดีนี้ด้วยนะตำรวจเนี่ยก็เลยได้มีการไปไล่แล้วก็จับตัวเฮียแกมาได้ในที่สุดเมื่อประมาณช่วงปี สองพัน นะครับแล้วก็เอาตัวเฮียแกเนี่ยมายัดคุกยังกรุงโรมอะไรไป หากแต่ว่าเมื่อเวลามาได้ดำเนินมาถึงในปี สองพันสอง เนี่ยนะครับอาเฮียมาเฟียคนนั้นเนี่ยก็ได้ทำการแหกคุกออกมาจากกรุงโรมที่เฮียแกได้อยู่ครับหลังจากนั้นก็หนีไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้แบบเนียนมากเลยคือเฮียแกเนี่ยจะมีวิธีการหลบหนีตำรวจที่แบบใจเด็ดมากเลยนะครับผมคือนอกจากที่เฮียแกจะปลอมตัวเปลี่ยนลักษณะหน้าเปลี่ยนลักษณะตาเปลี่ยนเสื้อแล้วก็โยกย้ายไปที่ต่างๆเรื่อยๆแล้วเนี่ยเฮียโจคินาโน่คนนี้นะครับแกก็ยังได้ตัดสัมพันธ์กับครอบครัวทั้งหมดที่เฮียมีแกอยู่เลยคือแบบไม่ติดต่ออะไรครอบครัวมาเลยนะเพราะว่าส่วนใหญ่เรื่องการตกม้าตายของมาเฟียอิตาลีเนี่ยมันก็จะมาจากเรื่องครอบครัวนี่แหละครับเนื่องจากว่าพวกอิตาลีเนี่ยมันจะมีอะไรบางอย่างที่คล้ายๆกับคนไทยนะคือเขาจะเป็นคนที่รักครอบครัวมากเลย แต่ว่าเฮียแกเนี่ยเพื่อไม่ให้โดนจับเฮียแกก็เลยแบบตัดไม่ยุ่งไม่สนใจญาติโกโหติกาเมียลูกอะไรตนเองเลยหลังจากนั้นก็หายตัวไปจากสารระบบเลยครับคือหายตัวไปจนกระทั่งครอบครัวเขาเองเนี่ยก็ยังไม่แน่ใจเลยนะครับว่าเฮียแกคนนี้เนี่ยยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าและตำรวจเนี่ยจะมาถามสืบสวนกับครอบครัวก็ไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่าครอบครัวเองเนี่ยก็ยังไม่รู้เลยนะครับผมแต่ถึงยังไงก็ตามตำรวจอิตาลีในตอนนั้นนะครับก็ต้องประกาศข่าวให้ชาวบ้านชาวเมืองเนี่ยต้องระวังชายผู้นี้เอาไว้ด้วยเพราะว่าเขามีความโหดแล้วเขาก็จะสามารถจัดการคนบริสุทธิ์อะไรได้ด้วยนะครับผมซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยคนอิตาลีนะครับก็ไม่จำเป็นจะต้องไปกลัวอาเฮียคนนี้มากหรอกครับเพราะว่าเฮียแกเนี่ยเขาไม่ได้อยู่ที่อิตาลีนานแล้วแต่ว่าเขาย้ายไปนู่นเลยครับไปยังประเทศสเปนประเทศเพื่อนบ้านไปอยู่นานกว่าสิบปีอัพๆเลยนั่นแหละซึ่งสาเหตุที่เราได้รับรู้เรื่องนี้มาได้นะครับนั่นก็เพราะว่าในปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมาเนี่ยหรือว่าสองทศวรรษหลังจากเฮียแกได้หนีออกจากคุกมาในรอบแรกนะครับ เขาก็มีการไปพบกับไอเฮียมาเฟียตนนี้เนี่ยแหละโดยการใช้ Google Map ครับซึ่งไอตอนนั้นก็ไม่แน่ใจว่ามีใครอยากเล่น Google Map หรือว่าตำรวจเข้าไปหานะครับแต่ว่าเขาก็ได้ไปพบว่ามันมีชายหน้าตาซึ่งคล้ายๆกับไอมาเฟียที่ได้หนีออกมาจากคุกเลยเนี่ยแหละอยู่ยังหน้าร้านของเอลฮวยโตเดลมานูหรือว่าร้านขายผักของมานูอะไรประมาณนั้นนะครับตรงเมืองเล็กๆอันหนึ่งของสเปนที่มีชื่อว่ากาลาปากานั่นเองครับซึ่งอันนี้เนี่ยแอดก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตำรวจเขาไปรู้มาได้ยังไงว่าหน้าตามันคล้ายๆกันนะเพราะอย่างที่บอกใช่ไหมว่าไอ้รูปภาพใน Google Map เนี่ยเขาจะมี policy ในการเบลอหน้าคนที่ได้ถูกถ่ายเอาไว้อยู่นะครับผมแต่ก็เอาเป็นว่านั่นแหละครับตำรวจก็สามารถระบุตัวตนของเขาได้แล้วก็คิดว่าไอเฮียคนนี้เนี่ยน่าจะใช้ชีวิตอยู่ในเมืองนั้นนะครับเพราะแบบคนที่จะเดินไปเข้าร้านผักผลไม้อะไรเนี่ยมันก็จะคงไม่ใช่นักท่องเที่ยวหรอกเนอะมันคงน่าจะเป็นคนท้องถิ่นเนี่ยแหละฮะแต่ปัญหามันติดอยู่ที่ว่าตำรวจเนี่ยก็ได้มีแค่รูปจากใน Google Map อันนั้นน่ะรูปเดียวนะครับผมคือรูปอื่นแบบไอเฮียคนนี้เดินกลับบ้านไปทางไหนอะไรตำรวจยังไม่มีเลย มันก็เลยได้ทำให้การสืบสวนในครั้งนี้เนี่ยมันก็ค่อนข้างเป็นไปได้อย่างลำบากในช่วงแรกๆนะก็คือตำรวจเนี่ยคิดไปว่าเออถ้าไอเฮียคนนี้เขาได้หนีไปยังเมืองนี้เนี่ยเขาจะไปทำอาชีพอะไรได้บ้างนะครับผมและตำรวจก็นึกไปถึงอาชีพหนึ่งที่คนอิตาเลียนเนี่ยน่าจะไปทำได้ยังต่างท้องต่างที่มากที่สุดก็คืออาชีพเกี่ยวกับอาหารอิตาเลียนนั่นเองครับเพราะแบบ ไออาหารอิตาลงอิตาลีอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยมันก็ขึ้นชื่อเรื่องความอร่อยใช่ไหมครับนั่นแหละครับในเวลาต่อมาเนี่ยตำรวจก็เลยได้เริ่มสืบหาชื่อผู้ต้องสงสัยจากร้านอาหารเลยนะครับซึ่งแบบวิธีการสืบของตำรวจนี่คือแบบโหดมากเลยนะคือเขาจะไปไล่เอาชื่อร้านอาหารต่างๆที่มันมีอยู่ในเมืองนั้นเนี่ยมานั่งดูทีละร้านว่าแบบร้านไหนมันดูมีความเป็นอิตาเลียนมากจนกระทั่งตำรวจเนี่ยเขาได้ไปเจอยังร้านหนึ่งที่มันมีชื่อว่า La Cucina del Manu หรือว่า ห้องครัวของมานูนะครับหลังจากนั้นเนี่ยตำรวจก็ได้ไปใช้เทคโนโลยีอีกชิ้นหนึ่งที่มีนามว่า Facebook นั่นเองนะครับผมเนื่องจากพวกร้านอาหารร้านอาหารในยุคนี้เขาก็จะมีการโฆษณาตัวเองผ่านสื่อโซเชียลด้วยใช่ไหมนั่นแหละครับแล้วก็โชคดีที่ว่าไอ้ Facebook นี่เนี่ยมันได้มีการถ่ายภาพเหมือนกับ การทำงานของพ่อครัวข้างหลังร้านนะให้ดูว่าแบบร้านนี้เป็นร้านอาหารอิตาเลียนจริงๆมีคนจากอิตาลีมาทำอะไรแบบนี้นะแล้วประเด็นก็คือไอ้ตรงนั้นเนี่ยมันดันถ่ายเห็นคนทำพิซซ่าคนหนึ่งนะที่ก็หน้าตาคล้ายๆกับไอเฮียมาเฟียดังกล่าวที่ได้หนีออกมาจากคุกอิตาลีเมื่อกว่า ยี่สิบ ปีที่แล้วเลยนะครับผมนั่นแหละครับตำรวจก็เลยได้ไปหาไอตัวคนนั้นมาแล้วปรากฏว่ามันก็คือไอเฮียคนที่ได้แหกคุกจริงๆครับคือเฮียแกเนี่ยได้ใช้ชื่อปลอมๆแล้วก็ชีวิตปลอมๆเนี่ยอยู่ที่สเปนมากว่าสิบปีกว่านะครับคือมีการปักหลักแต่งงานหาเมียสเปนอะไรที่นั่นมาใหม่ตลอดโดยก็ไม่แน่ใจด้วยว่าครอบครัวของเขาเนี่ยจะรู้ถึงตัวตนที่แท้จริงของเขาหรือเปล่านะครับแต่ไม่ว่าจะรู้หรือไม่รู้ยังไงก็ตามเนี่ยวันนี้แหละครับครอบครัวก็ได้รู้แล้วเพราะว่าหลังจากที่ Google Map ได้ไปช่วยตำรวจเปิดเบาะแสอาเฮียคนนี้มาแล้วนะครับตำรวจเนี่ยก็มุ่งตรงหน้าไปจับเฮียแกกันเลยทีเดียวซึ่งถ้าหากเพื่อนๆยังสนใจเรื่องราวอะไรแปลกๆต่างๆที่มันได้โผล่ยัง Google Map นะครับแอดก็มีลิงก์ให้ฟังอยู่ที่ด้านล่างเด้อหรือถ้าใครมี fan art นะครับก็สามารถส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะเด้อแล้ววันนี้เนี่ยแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย